ทหารไทยสุดยอดมาก นอกจากจะปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเอาไว้แล้ว ยังปกป้องประเทศ เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูจากภายนอกเข้ามารุกรานได้ และที่สำคัญ ทหารคือผู้ช่วยประชาชน ยามศึกเรารบ ยามสงบเราพัฒนา ตัวผมเองก็เป็นทหารกองหนุน ผลัดที่ 2/2562 ก็ยังมีความรักชาติรักแผ่นดินเช่นกัน และที่สำคัญมาช่วยเหลือประชาชนอย่างเช่น น้ำท่วม ก่อสร้างบ้าน รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกร ให้พี่น้องของทหารไทยนั้นได้มีตังค์มีเงินใช้ในครัวเรือน และที่สำคัญนะครับ เป็นที่พึ่งพาของประชาชน ประชาชนก็สนับสนุนทหารไทย ไม่ว่าจะเป็นช่วยเรื่องของข้าวน้ำอาหารการกิน ของทุกอย่างที่ประชาชนพอจะช่วยได้ นี่แหละครับ ทหารกับประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ